ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิว ASICS นะครับ รองเท้า Sneaker ASICS นะครับ รุ่น Asics Gel Lyte Evo นะฮะ หรือตัว Samurai นั่นเองนะครับผม เรามารีวิวกล่องรองเท้ากันก่อนดีกว่านะครับ นี่ฮะ Asics Gel Lyte Evo นะครับ ตัวนี้เป็นซามูไรสีน้ำเงินนะครับผม อ่าเรารองเท้ามาออกจากกล่องก่อนนะครับ นี่เลยสีน้ำเงินสวยมากครับ ตัวจริงสวยมาก นี่ นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เรารีวิวซามูไรสีแดงไปแล้วนะครับผม วันนี้เรามารีวิวสีน้ำเงินนะครับ Gel Lyte Evo นะฮะ เรามาพูดถึงรองเท้ากันก่อนดีกว่านะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยเขาจะเป็นยาง พี ยู นะครับส่วนตามร่องสีดำๆเนี่ยที่เราเห็นสีน้ำเงินดำๆเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยคือมันจะเป็น ผ้านะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าด้านในนะฮะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษของพวก Asics Gel Lyte พวกเนี้ยฮะเป็นทุกรุ่นนะผมว่านะ คือ ลิ้นรองเท้ามันจะไม่มี <laughs> นะครับ ลิ้นรองเท้าตัวเนี้ยมันจะไม่มี เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ ตามปกติทั่วไปเนี่ยลิ้นรองเท้าเขาจะ ยาวออกมาอย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหม แต่ตัว Asics Gel Lyte เนี่ย เขาจะไม่ทำเป็นลิ้นรองเท้าเขาจะทำเป็นแบบเป็นเหมือนสองข้างประกบกันเป็นผ้า บุนุ่มๆเนี่ยฮะ นะฮะเวลาเราใส่ มันมีประโยชน์นะครับ คือบางคนเนี่ยใส่รองเท้าแล้วลิ้นรองเท้ามันลื่นลงไปนะฮะหรือว่าไม่ก็บิดเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ตัว Gel Lyte พวกนี้หมดปัญหาตรงนั้นไปครับ หุ้มรองเท้าไปเลย นะฮะหุ้มไปเลยนะครับผม เรามาพูดถึงตัวรองเท้านะครับ ตัวนี้เรารีวิวสีน้ำเงินนะครับ ตัวโลโก้เขาจะเป็นสีดำนะครับ เป็นยาง พี ยู เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวโลโก้ด้านหลังก็จะเป็น Gel Lyte นะครับผม ด้านข้างนี่นะครับ เช่นเดียวกับตัวสีแดงนะครับ แต่ตัวสีแดงเนี่ย ขอบยางข้างล่างเนี่ยจะเป็นแดงหมดเลย แต่ว่าตัวสีน้ำเงินเนี่ยขอบยางสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขอบยางสีเทาๆนะฮะ ซึ่งเป็นลายลวดลายเหมือนสีสลัดเอานะฮะ ตรงนี้ก็เป็น โลโก้นะครับ ASICS นะครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่านะครับ ด้านหลังเป็นโลโก้ ASICS นะครับ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเจลนะครับผม รองรับระบบแรงกระแทกด้วยเจลนะฮะ นี่เลยเขาโชว์ให้ดูเลยนะครับ สวยงามมากนะฮะ นี่เลย ข้างเท้าด้านในก็เช่นเดียวกันครับกับข้างเท้าด้านนอกนะครับ เป็นวัสดุยาง พี ยู เช่นเดียวกันนะครับ หูเชือกรองเท้านะครับ เชือกรองเท้าเนี่ยเขาจะออกกลมๆกึ่งแบนๆนะฮะ ซึ่งเป็นผ้าเชือกรองเท้าที่หนาทีเดียวนะครับ ซึ่งรับรองได้ว่าทนมากๆนะครับ หูรองเท้านะครับ แล้วก็ตัว หูตรงรองเท้าตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นพลาสติกสีแดง นะครับ ซึ่งทนมากนะครับ ตรงหูรูรองเท้าเนี่ยเขาจะทำเป็น เหมือนเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผม ก็จะ ทนมากนะครับต่อการร้อยเชือกนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยชอบมัดแน่นๆนะฮะ ก็ มันจะไม่กินเนื้อรองเท้าเข้าไปนะครับผม เรามาดูยางด้านล่างนะครับ ยางด้านล่างเป็นสีขาวอย่างนี้นะครับผม ยางเป็นสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผม วัสดุภายในนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้ดูนะฮะ เอาลิ้นรองเท้าให้ดู นี่เลย วัสดุอินโซเป็นผ้านะครับ เป็นผ้าซึ่งกันลื่นอยู่แล้วนะครับผม อินโซด้านในนะครับ ข้างล่าง เท้า นี่ฮะ เอ ซิก นะครับ นี่เลย ให้ดูเลยครับ นี่ ไม่มีลิ้นครับ ปลายรองเท้าอยู่ตรงนี้ <laughs> นะฮะ ก็ ตัว Evo เนี่ยมีหลายสีด้วยกันนะครับ มีสีแดงนะครับ สีแดงซามูไร สีน้ำเงินนะครับ สีขาว สี ดำนะครับ ดำล้วน แล้วก็มีสี ดำออกหลายๆสีหน่อย นะครับ ผมก็ใครสนใจนะครับ Asics Gel LYTE Evo นะครับ ก็ inbox กันเข้ามาครับที่ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ ร้าน ไว้ที่ใต้ใต้คำอธิบาย YouTube เนี่ยฮะ Sneaker Running Thailand นะครับผม ก็ ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาครับที่ร้าน Sneaker Running Thailand วันนี้เราก็ขอจบการรีวิว Asics Gel LYTE Evo นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ